สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเกมอีกเกมหนึ่งซึ่ง character แล้วผมเหมือนกับเกม War Robot เลย นั่นก็คือเกม Little Big Robot ครับผม เย้ อันนะ อันนี้ผม character แรกนะหุ่นตัวแรกครับผม Destrier อ่า เหมือนไหมเหมือนไหม ไอตัวนึงครับผม นี่ครับผม Rhino ก็เหมือนนะ แล้วดูอาวุธครับผมมันก็จะใช้อาวุธเดียวกันกับ War Robot เลย ตัวต่อไปครับผมนี่ฟูจินนะโคตรน่ารักก็บอกเลยตัวนี้ครับผมอ่าเรามาดูอาวุธกัน อาวุธครับผมก็คือนี่เลยก็เป็น Thunder ครับผมซึ่งมีในเกม War Robot เหมือนกัน เป็นกล Punisher ครับผมก็มี นี่มะม่วงครับผม <laughs> Trebuchet นะ แล้วนี่ผม Atomizer ครับกลไฟฟ้าว้ามันเหมือนกันขนาดนี้เลยนะ แล้วนี่ครับอาวุธอีกอันหนึ่ง นี่อันนี้ Arc ครับผมอะไรอันนี้คือแบบเหมือนแบบยิงเหมือนคล้ายๆบั้งไฟอะนะ แล้วก็อันนี้นี่ Scatter ครับผมก็เป็นลำโพงเล็ก อ่ะยิงเป็นคลื่นเสียงอันนี้ครับผม แล้วก็อันนี้ Horizon นะอันนี้ไม่มีใช่ไหม เอ๊ะหรือเปล่าหรือว่ามีจำไม่ได้แล้วตัวนี้นะ โอเคครับผมมาน่ารักมากๆเลยนะแล้วการบังคับครับผมมันก็ด้านทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะมีปุ่มบังคับ สำหรับแบบบังคับทิศทางส่วนด้านขวานี่คือบังคับยิง กับทิศทางไอ้กับการหันหน้าครับผมแต่ว่ามันบังคับยากมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าการบังคับหรือการเล่นเนี่ยมันจะแตกต่างกับ War Robot ยังไงครับผม ส่วน หุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ฟูจินนะ อ่าในการเล่นครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าการบังคับเนี่ยมันจะยากหรือว่าเล่นสนุกสักแค่ไหนครับผมเหมือน War Robot หรือเปล่าไปกันเลยครับผม Start Battle นะโอ้ฉากโหลดก็น่ารักนะโอเค Crystal Rush ครับผมเก็บคริสตัลให้ได้มากที่สุดนะ โอเคครับผมนี่ทางด้านนี้เนี่ยผมก็จะเป็น บังคับทิศทางนี่หันหน้าไปทางไหนครับส่วนนี้ก็คือการบังคับยิง กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยครับผม นี่อย่างนี้ อ่า โอ้โหโว้โว้ตัวนี้เหรอเอ้ยกิฟฟินโดดได้ ว้าวว้าวว้าวอุ้ยเรียบร้อยเลย อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเกิดใหม่ครับผม เกมมันก็จะประมาณสี่นาทีได้สั้นๆครับ อ่าประมาณนี้ อ่าคริสตัลคริสตัลครับ บึ้ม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 นี่ เออเออเขาซ่อนตัวในป่านะ วัววัวกระทิงกระทิงกระทิง โอเค อุ้ยระเบิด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  โล่ก่อนเลย โอ้ทำไมมันแคบขนาดนี้ รัศมีมันแคบมากเลย บึ้มไป เอ้ครับผม คือ Mender มา โอ้โอ้เสร็จกันจะตายแล้วผม โว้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  อ่าหิวเลือดได้อยู่ เนี่ยเนี่ยเพราะแบบปุ่มบังคับมันยากมากเลยนะ โอ้เรียบร้อย <laughs> อุ้ยกิฟฟินเพียบเลยอะ ซึ่งผมว่ามันเป็นการเล่นที่ค่อนข้างยากมากเลยนะผม อุ้ยตอนนี้คริสตัลเราสิบสามอ่ะเอ้ยศูนย์อ่ะของเขาสิบสามแล้วอ่ะ โอเค โว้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  มาอยู่ไหนอยู่ไหนอีก อู้ทำลายป่าราบเลย โว้โว้โว้ เพิ่มไปนี่ครับผมเนี่ยพออย่างงี้กดค้างปุ๊บแล้วมันก็จะแบบ เป็นระยะของมันไป บึ้มไป บึ้มไปอีก บึ้มไปอีก โว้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 ฮิวเลือดก่อนฮิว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  โว้หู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  บึ้มไปครับ มีโล่มีโล่ อ่าอันนี้ฟูจินนะเฮ้ยฟูลี่ฟูลี่โอเคครับผมต้องไปเก็บคริสตัลกันนะอุ้ยกิฟฟินกระโดด กิฟฟินกระโดดนะ บึ้มไปโอ้เรียบร้อยเลย แงกแงกเอ้าว้าวเอ้า เฮ้ยยี่สิบสองเลยเหรอ โอเค เรียบร้อยแพ้แน่เลยอ่ะ โว้ว โอเคครับผมเราต้องไปเก็บคริสตัลนะไม่ทันแล้วล่ะของเขาแบบเฮ้ยนี่ไงของเราสิบเอ็ดแล้ว พอเราฆ่าได้มันก็จะมีคริสตัล drop ลงมาใช่ไหมเราก็ไปเก็บคริสตัลตัวนั้นได้ครับผม สิบสามแล้วสิบสามแล้ว เรียบร้อย บังคับยากอ่ะ โว้ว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  โอเคสิบหกสิบหกครับผม บึ้มไปบึ้มไประเบิดไหมระเบิดไหมเรียบร้อยครับผมนี่นี่นี่คริสตัลเพียบเลย โว้ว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 นะนะ โอเคครับผมชนะเย้ <laughs> อุ้ยตัวแรกแบบนำอยู่แบบตามอยู่เยอะเลยนะ ว้าวอุ้ยอุ้ย damage หกหมื่นนะผม <laughs> คริสตัลอ๋อ kill ได้สี่นะคริสตัลได้สามพันเก้าร้อยแต้มก็สนุกดีนะเพื่อนๆต้องลองมาต้องลอง ไปครับผมอีกเกมนึงดีกว่า อ่าอีกเกมนึงผมลองเอาอะไรดีนะนี่ครับผมเอา Rhino นะ นะน่าจะโอเค Rhino ถ้าเกิดเปลี่ยนอาวุธล่ะ เปลี่ยนอาวุธเป็นนี่เป็นกลครับผมโอเคมาลองดูกัน นะ ไปครับผม Start Battle อีกทีหนึ่ง มาจ้า มาดูครับผม Rhino ว้าวนี่ด่านคริสตัลรัดเหมือนเดิมครับผม เก็บคริสตัลให้เยอะที่สุด โอเค นะโอ้นี่มันก็ยิงไกลด้วยนะ นี่ครับผมคริสตัลอยู่นี่ โว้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  โอ้โหยิงยากอะเนี่ยดูดิ อ้าวหายตัวได้ในป่าด้วย รึบเข้าไปครับ ยิงเข้าไปรึบไม่โดนเลยโอ้โหยิงยากมาก หายหายหาย อ๋อนี่ไงนี่ไงวิ่งควิดเข้าไป <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง อ้าวตายเลยอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อเกิดเกิดเกิดโอเคมาใหม่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะปึ๊บ ได้ไหมอ่ะ โอ้ย โว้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  แต่ติดตรงที่มันยิงยากมากๆเลยครับ มันจะไม่สามารถยิงได้แบบง่ายๆนะ โว้ว โอเคตายแล้วเนี่ยคือว่ามันต้องกดไว้นะแล้วก็เวลาเราปล่อยมันจะยิงครับผมมันจะไม่สามารถแบบ วิ่งไปยิงไปอะไรได้เลยนะ ตึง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 ไง โว้โว้โว้สะท้อนด้วยสะท้อนด้วย ก็คือแบบการยิงมันต้องยิงเผื่อระยะมากๆเลย ปึ๊บ อุ้ยระเบิด โคตรแรงอ่ะไปอีกแล้วไปอีกตัวแล้ว ยิงยากอ่ะ คือแบบแต่จะต้องเล่นสักพักหนึ่งครับผมมันถึงจะชินนะ ดูดิยิงไม่โดนเลยวืด อ้าวยิงตีตึกอีก โอเคอุ้ยคริสตัลหล่นเพียบเลย drop เพียบ drop เพียบ โอเคครับผม เนี่ยแล้วก็เก็บคริสตัลไปเพลินๆนะ โอเคนี่ ยิงกันไปครับเราเก็บคริสตัลอย่างเดียวพอนี่ ปึ๊บอ้าวติดอีกอือหือ เอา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 หาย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  เวอร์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 ฮิวก่อนฮิวฮิวฮิว โอ้ยส่วนไอ้ตรงกลางมันมองไม่เห็นด้วยนะ มันแบบตัวมันอยู่ตรงกลางมากเกินไปอะนะครับ มามา วิดไปเลยวู้ฮู้ เรียบร้อยเรียบร้อยเมนเดอร์เมนเดอร์ฮิวก่อน ฮิวไม่ทันแล้วสวยแล้วสวยแล้วจะตายแล้ว เรียบร้อยโอ้ย drop เรียบเลยหล่น คริสตัลหล่นบึ้มเลย อ่าเฮ้ยจะ ยี่สิบสองแล้วอ่ะเฮ้ยเขาจะเต็มแล้วอ่ะ โอ้ย เสร็จเลย เรียบร้อยครับแพ้แพ้ไป อ่า โอ้โหเขาเก็บคริสตัลกันบึ้มบ้ามเลย เอาละครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับผมหูนี่ปลดล็อกอันใหม่ได้ อ๋อไหนไหนมันติดตั้งยังไงอะ นี่นี่ครับผมว้า โอเค ต้องมาลองมาเล่นกันใหม่นะเพื่อน นะเราต้องมาลองเล่นกันใหม่นะ โอเคครับผมวันนี้ก็ขำๆครับผมวันนี้นะเกมน่ารักน่ารักสำหรับเพื่อนๆก็แบบผ่อนคลายแต่มันจะผ่อนคลายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบังคับโคตรจะยากเลยบ้าบอที่สุด <laughs> โอเคครับเพื่อนยังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมและฟูจินน้อยคงต้องขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ เย้